นี่ พ่อ
มานี่ลูก
ไปขึ้นไปไหว้พระ ขอรองเท้า
เร็วเร็วเดี๋ยวร้อนลูก
ครับ เทียนก็อยู่ในนั้น ไปไปนะ
จะได้ดังๆ
อยู่รอหนีบก็ลูก
ถึงเปล่า ตีถึงเปล่า
ตีตีตี
ตีตีลูกเล็กก็ได้
โอ้ย เอาแบ่งเอาคืนเอาคืนให้คืนเลยคืนให้นะ พอแล้วลูกพอแล้วไปไปหาพ่อหาพ่อเดี๋ยวพ่อ อ่ะดอกไม้
มานี่เร็ว รอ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 
นั่งกับพ่อก่อนนั่งกับพ่อก่อน
ถือดอกไม้ถือดอกไม้
นั่งลงนั่งลงแม่นั่งด้วยแม่นั่งด้วย
เดี๋ยวค่อยเยาเดี๋ยวค่อยเยานะครับ
นั่งลงนั่งลง นี่นั่งตรงนี้ดูพระพระองค์ใหญ่ พระองค์ใหญ่พระองค์ใหญ่นั่งสาธุเร็วเลยนั่งลงนั่งลง พนมมือนั่งพนมมือ พนมมือลูกพนมมือ
มา
แม่ไม่ถ่ายรูปให้นะ พนมมือก่อนพนมมือไหว้พระกับพ่อ
Yeah.